วันพุธที่ ยี่สิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ห้องประชุมแก่นเมือง ศาลากลางจังหวัดขอนแก่น ดอกเตอร์คุณหญิงกัลยาโสภณพานิช รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการ เป็นประธานในพิธีเปิดนิทรรศการ เค เค Smart Education สองพันยี่สิบเอ็ด เพราะว่าเป็นการศึกษาต้อง move on โดยมีปลัดกระทรวงศึกษาธิการ ผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่น ศึกษาธิการจังหวัดขอนแก่น คณะผู้บริหารส่วนงานการศึกษา สำนักงานศึกษาธิการจังหวัดขอนแก่น คณะครู นักเรียน และแขกผู้มีเกียรติร่วมงาน เค เค Smart Education ในวันนี้นับว่าเป็นสิ่งที่ดีที่ทางกลุ่มเครือข่ายได้มีการเล็งเห็นถึงความสำคัญของการจัดการศึกษา อีกทั้งยังเป็นการสร้างสัมพันธภาพและเวทีแห่งการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ของนักเรียน ครู และบุคลากรทางการศึกษาของกลุ่มเครือข่าย พัฒนาคุณภาพการศึกษา ซึ่งจะก่อให้เกิดประโยชน์ต่อผู้เรียนในทุกๆด้าน เพื่อให้การศึกษาเดินหน้า และมีการพัฒนาระบบการศึกษาให้มีความหลากหลายในช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ทุกคนที่ได้รับผลกระทบไม่มากก็น้อย แต่หากทุกภาคส่วนมีการร่วมมือกัน ผลกระทบเหล่านี้ก็จะมีการเบาบางลงไม่มากก็น้อย เพื่อผลักดันให้เกิดการพัฒนาการศึกษาในจังหวัดขอนแก่น ให้ถูกขับเคลื่อนไปสู่การพัฒนาที่ยั่งยืน
คือต่อไปนี้จากนี้ไปนะคะเด็ก หรือผู้ใหญ่จะต้องอยู่ในโลกดิจิทัล เราเข้ามาในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ตั้ง ยี่สิบ ปีแล้วและยังไม่ไปไหน พอมีโควิดก็เลยทำให้เราเนี่ย จำเป็นที่จะต้องเอ่อเอาเครื่องไม้เครื่องมือเข้ามาช่วย ที่เราเรียกว่า ดิจิทัล smart ทุกอย่างนี้ แพลตฟอร์มต่างๆก็คือ coding นั่นเองที่คนอื่นเขาทำไว้แล้วมาขายเรา เราต้องการให้เด็กของเราสามารถมี coding ตั้งแต่อนุบาลจนถึงม หก แล้วจนถึงมหาวิทยาลัยเพื่อ เด็กที่มีความคิดวิเคราะห์ได้แล้วนี้นะคะมีเหตุมีผลเชิงวิทยาศาสตร์เชิงคณิตศาสตร์แก้ปัญหาเป็นขั้นเป็นตอน เขาก็จะส่งต่อความคิดนี้ไปให้เครื่อง ใช้ภาษาที่เครื่องเขารับได้กลับมาทำงานให้เราแล้วก็ในที่สุด Smart Education อะไรก็ตามหวังว่าคนไทยจะได้สร้างแพลตฟอร์ม ขายต่างประเทศได้คือสร้างนวัตกรรมแต่ว่ามันต้องเริ่มจากเด็ก เราไม่สามารถไปต่อยอดตรงนั้นเพราะฉะนั้นเด็กทุกคนจะต้องมีมาตั้งแต่เด็กตั้งแต่อ่านพลัก พลักน้อยๆ พลักมากๆแล้วก็ innovation สร้างแพลตฟอร์ม เราไม่ต้องใช้ซูมของคนอื่นเราไม่ต้องใช้ไลน์ของคนอื่นเราไม่ต้องใช้ Facebook ของคนอื่นคนไทยต้องทำได้และขายได้ด้วยอันนี้คือเป้าหมายแต่ว่าขณะนี้เราต้องวางรากฐานให้เด็กมีภูมิคุ้มกัน ที่จะต้องแก้ปัญหาชีวิตประจำวันของเขาในทุกๆระดับ ทำมากขึ้นเก่งขึ้นก็จะแก้ปัญหาสลับซับซ้อนได้มากขึ้น ต่อไปในอนาคตเจอปัญหาอะไร เขาก็ใช้ coding แก้ปัญหาของเขาได้ ค่ะ อันนี้คือ Smart Education ที่เราอยากเห็น แล้วการเรียนรู้ต่อจากนี้ไปต้องเอามาลดภาระพ่อแม่ เอามาประยุกต์ใช้กับชีวิตประจำวันให้ได้ จึงจะเรียกว่าการศึกษาที่ทันสมัย แล้วก็เป็น พลเมือง สี่จุดศูนย์ ได้